หมู่เจ้าสิพากันไปไสถือไก่ถือกาเฮ็ดคือสิย้ายบ้าน
ถ่ายเอาได้ เจ้าถ่ายเอาละกัน
ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวกีพามาเบิ่งน้ำท่วม อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปส่งตรงจากอันให้ทางหมู่บ่าวกีถ่ายให้เนาะพี่น้องเบิ่ง <coughs> ฝนตก ฝนตกในมื้อคืนนี่ล่ะ ฝนตกในระยะเบิ่ง สองสาม วันมาพี่น้องมันหนักแรงเนาะมาหนักแรงอีหลีแม่นช่วงมื้อคืนนี่อ่าพายุพายุเข้าแล้วก็เฮ็ดให้ฝนตก ฝนตกหนักอีหลีพี่น้อง จนให้เฮ็ดให้เกิดน้ำท่วม น้ำนี่ก็เป็นน้ำน้ำห้วยที่เอ่อล้นขึ้นมาเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำน้ำเซแหน่ สถานที่น้ำท่วมนี่ก็แม่นอยู่ อยู่เมืองคงเซโดนแขวงสาละวันพี่น้อง อยู่บ้านอันนั้น บ้านน้ำแทงเนาะ คลิปส่งตรงจากอันหมู่บ่าวกีส่งมาให้อ่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์น้ำท่วม เพราะว่าในพื้นที่หมู่บ้านบ่อนนี้เป็นมันเป็นแอ่งเป็นกระทะ ฝนตกแล้วก็จะเกิดน้ำท่วมเลย ถ้าตกหนักแน่ก็จะกลายเป็นสภาพแบบนี้แหละพี่น้อง อย่างที่เห็นเนาะก็ให้ภาพมันอธิบายไปเลยพี่น้องเนาะอ่าต้องขออภัยพี่น้องสำหรับอ่าภาพที่มันบ่ชัดเจนเนี่ยเนาะแล้วก็อ่าหมุนกล้องอยากไวแน่เพราะว่าหมู่บ่าวกีเป็นมือใหม่หัดถ่ายเนี่ยพี่น้องก็เลยต้องขออภัยหลายๆเนาะถ้าเบิ่งแล้วลายหูลายตาแล้วก็คลิปนี้ก็จะบ่ยาวปานใดพี่น้อง เพราะว่าทั้งหมู่บ่าวกีเองก็ฟ้าวนำเก็บเครื่องเก็บของเนาะเพราะว่าย้านย้านน้ำมันมาแรงหั้นนะพี่น้องย้านน้ำมันมาแรงเพราะว่าแต่ละปีเขาเจ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาเจ้าต้องเตรียมพร้อมหั้นนะก็เลยต้องคลิปนี้ก็เลยได้สั้นๆพี่น้องเบิ่งไปก็เดียวกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องสบายดี